สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
บอล เชิญยิ้ม ไลฟ์สดให้โชคเลขเด็ดโรเบิร์ต สายควันแบบเน้นๆ หลังผ่านงานพิธีฌาปนกิจได้ไม่นาน หลังจากที่ตลกชื่อดังโรเบิร์ต สายควันที่ป่วยเป็นมะเร็งปอดและไม่สามารถทำคีโมได้ หมอบอกให้เฝ้าระวังกลัวช็อก นอกจากเพื่อนๆแวดวงตลกจะออกมาแถลงข่าวด้วยอาการน้ำตาซึมแล้ว แม้แต่คนในวงการบันเทิงสายอื่นๆ ก็ส่งกำลังใจให้เจ้าตัวตรึม ซึ่งล่าสุดโรเบิร์ต สายควันนั้น ก็ได้เสียชีวิตลงแล้วหลังเข้าโรงพยาบาลรักษาอาการป่วยโรคมะเร็งปอด ซึ่งงานฌาปนกิจแบบเมรุลอย ซึ่งสร้างขึ้นเพื่องานฌาปนกิจของโรเบิร์ต ที่วัดสุทธิสะอาด เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร โดยมีนักการเมืองคนดังอย่างวันอยู่บำรุง เป็นประธานในงาน ซึ่งอย่างไรก็ตามล่าสุดบอลเชิญยิ้มได้ไลฟ์สดบอกเลขเด็ดเน้นๆ ด้วยข้อความระบุว่า อ่ะพร้อม เก้าสองสองเก้า คุณไปกลับเอานะ หกสองสองหก นะ แล้วก็ แปดสองสองแปด จะบอกว่า แปดสอง เนี่ย เล่นให้ได้เลย เป็นหวยตาม คุณก็ทนดูกันได้นะ ขอย้ำอีกทีเลขเด็ดคือ เก้าสองหกสอง แปดห้าห้าแปด แล้วแต่วิจารณญาณกันด้วยนะครับ นั่นเองค่ะ